ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เรื่องเขาใช้กูมา เรื่องเล่าจากอีเมลที่ส่งมาทางรายการ หนึ่ง จากน้องคนหนึ่งที่ไม่ได้บอกชื่อมาสมมุติว่าชื่อเอนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพแต่เอนั้นเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ อาศัยอยู่ที่สุรินทร์ในช่วงปิดเทอม เอนั้นก็เข้ามากรุงเทพเพื่อมาทำงานหารายได้พิเศษที่โรงงานที่น้าสาวทำงาน พอจะเปิดเทอมเอก็กลับบ้านที่สุรินทร์เตรียมตัวที่จะเปิดเทอม เอกลับมาบ้านได้ไม่ถึงวันแฟนน้าที่อยู่ที่กรุงเทพก็โทรกลับมาหาย่าที่สุรินทร์ว่า น้าสาวเป็นไรไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆอาการแปลกๆอยู่ดีๆก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะพอย่ารับโทรศัพท์ก็ออกไปจุดธูปที่หน้าบ้านแล้ว ก็โทรกลับไปหาแฟนน้าคนนี้ แล้วบอกว่าพาตัวมันมาที่สุรินทร์คืนนี้เลย แฟนน้าก็ถามว่าเป็นไรครับแม่แต่ว่าย่ายังไม่บอก ให้รีบพามาที่สุรินทร์ก่อนแฟนน้าก็พาน้ากลับสุรินทร์โดยการเดินทางทางรถไฟ แต่ระหว่างทางแฟนน้าเล่าให้ฟังว่าตัวน้าสาวนั้น บางทีก็นั่งเฉยๆอยู่ดีๆก็หัวเราะ บางทีจะวิ่งออกจากโบกี้รถไฟแฟนน้าก็ต้องรีบวิ่งไปดึงกลับมา สักพักก็ร้องไห้สลับกับหัวเราะอยู่แบบนี้ พอไปถึงบ้านที่สุรินทร์ ย่าก็บอกกับแฟนนะว่ากูเห็นและโดนของไม่ดีมาแน่ๆที่คุณย่ารู้เพราะว่าย่าเป็นร่างทรงประจำหมู่บ้านและย่าก็บอกอีกว่า ย่าเอาไม่อยู่ให้ที่บ้านไปรับหลวงพ่อมาพอเอตื่นขึ้นมา ก็เห็นสายสิญจน์ล้อมเต็มบ้านเลยแล้วก็ให้น้าสาวเข้าไปอยู่ตรงกลางสายสิญจน์ พอหลวงพ่อมาถึงหลวงพ่อก็ทำพิธีตอนแรกน้าสาวก็นอนอยู่ พอหลวงพ่อเริ่มสวดมนต์อยู่ดีๆน้าสาวก็เด้งลุกขึ้นมานั่ง ทำตาขวางมองไปรอบๆบ้านตอนนั้นเอก็นั่งดูอยู่ห่างๆอยู่ตรงประตูบ้าน แล้วย่าก็หันมาชี้หน้าเอและพูดว่าลุกออกจากประตู ใครขวางประตูออกไปให้หมดเดี๋ยวของเข้าตัว ทุกคนที่นั่งอยู่แถวแถวประตูก็แหวกทางให้ ทีนี้หลวงพ่อก็ใช้ไม้เท้าจิ้มไปที่ตัวน้าสาว แล้วน้าก็พูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่าอย่าทำกูกู หลวงพ่อก็ถามว่าเป็นใครมาทำไมน้าก็ตอบว่า เขาใช้กูมาหลวงพ่อก็ถามอีกว่าแล้วมาทำแบบนี้มันบาปนะรู้ไหม น้าตอบว่ากูไม่รู้กูจะเอามันให้ตายเขาใช้กูมา หลวงพ่อก็บอกอีกว่าออกไปเหอะแต่น้าสาวก็ยืนยันว่า กูไม่ออกเขาใช้กูมาแล้วก็เหยียดขาออกไปข้างหน้า และใช้มือข่วนกับพื้นไม้จนเล็บหักเลือดไหลเต็มมือ หลวงพ่อก็พูดกับน้าสาวต่อว่า ฉันบอกดีๆนะออกไปเถอะมันบาปแต่น้าสาวก็ตอบมาแต่คำเดิมๆกูไม่ออกเขาใช้กูมาหลวงพ่อเลยถามต่อว่าแล้วใครใช้มา น้าตอบว่าก็คนที่มันไปเอาตังเขามานั่นแหละทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็งง ว่าน้าไปเอาตังใครเขามาเหตุการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น น้าเริ่มพูดเร็วขึ้นว่าเขาใช้กูมากูจะเอาให้ตาย พูดอยู่อย่างนี้แล้วน้าก็เอามือที่เลือดเต็มนิ้วข่วนหน้าตัวเอง พอญาติญาติเห็นแบบนั้นก็จะวิ่งเข้าไปห้ามแต่ย่าก็บอกว่า อย่าเพิ่งเข้าไประหว่างนั้นหลวงพ่อก็ทำน้ำมนต์แล้วก็พรมไปที่ตัวนา แต่วิญญาณที่อยู่ในร่างก็ยังไม่ออก เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นทุกคนก็เริ่มเหนื่อยล้า และด้วยความเป็นแม่ของย่าย่าก็ไปนั่งคุกเข่าขอร้องบอกว่า อย่าทำลูกเราเลยเดี๋ยวทำบุญไปให้วิญญาณในร่างน้าสาวก็ยังยืนยันคำเดิม เขาใช้กูมาย่าก็เลยตัดสินใจก้มลงกราบและพูดว่า เดี๋ยวทำบุญใหญ่ๆให้เลยรวมถึงญาติญาติที่นั่งอยู่ตรงนั้น ทุกคนก็มารวมตัวกันก้มกราบและดูเหมือนจะได้ผลอยู่ดีๆน้าสาวก็หงายท้องลงไป รู้สึกตัวร้องไห้และพูดกับย่าว่าแม่หนูเหนื่อยช่วยหนูด้วย หลวงพ่อก็บอกว่าสงสัยเขาไปแล้วโยมและถามต่อว่า ใครเป็นพี่คนโต พี่คนโตก็คือพ่อของเอให้เอากระทงทั้งหมดไปวางตรงทางสามแพร่ง หน้าหมู่บ้านแล้วเดินกลับมาไม่ต้องหันกลับไปมอง พอวางกระทงปุ๊บหมาที่อยู่แถวนั้นก็หอนกันระงมเลย หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ทำสายสิญจน์ล้อมบ้านไว้ แล้วบอกกับน้าสาวว่าให้อยู่ในบ้านเจ็ดวันเจ็ดคืนห้ามออกไปไหนในเจ็ดวันนั้น น้าสาวก็ไม่กล้าออกไปไหนเลยนั่งนั่งนอนนอนอยู่แต่ในบ้านผ่านไปเจ็ดวัน น้าก็ออกจากบ้านกลับไปทำงานที่กรุงเทพ กลับไปทำงานได้สักอาทิตย์หนึ่งแฟนน้าก็โทรกลับมาหาย่าบอกว่าน้าเสียแล้วนะ ย่าก็ถามว่าเสียได้ยังไงแฟนน้าก็เล่าว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกับน้า ซึ่งทางแยกนี้ผมเห็นทุกวันผ่านทุกวันแต่ว่าวันนี้กลับมองไม่เห็นแยก แล้วก็มีรถยนต์พุ่งมาชนทำให้น้าสาวตายคาที่ ส่วนแฟนน้าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนและสุดท้าย สืบไปสืบมาก็มารู้ว่าตัวของน้าสาวทำงานในโรงงาน แล้วน้าไปแย่งลูกค้าอีกร้านหนึ่งที่เคยทำงานด้วย ด้วยการตัดราคาทุกอย่างจนทำให้เจ้าของร้านเก่าโมโหและแค้น จึงทำคุณไสยมาเล่นงานน้าสาว เรื่องที่สองคือเรื่องบ้านไม้เก่า เรื่องนี้คุณพลอยฟังมาจากน้องคนหนึ่งชื่อว่าเนเนเป็นคนนับถือคาทอลิก เรื่องเกิดขึ้นมาเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นที่บ้านของเนจะทำการต่อเติมบ้าน แล้วที่วัดแถวบ้านเขาหรือกุฏิที่เป็นไม้สักทอง ซึ่งก็มีพระรูปหนึ่งที่เป็นญาติกับพ่อของเนย พ่อก็เลยขอไม้สักนั้นมาต่อเติมบ้านพอได้ไม้มาก็ไปจ้างช่างมาทำบ้านให้ แต่ว่าช่างชุดที่หนึ่งอยู่ได้แค่เดือนเดียว ก็ลาออกชุดที่สองก็ลาออกชุดที่สามก็ลาออก จนมาถึงช่างชุดที่สี่เขาก็ขอเข้างานเก้าโมงเลิกบ่ายสามถึงได้ทำบ้านนี้เสร็จ โดยที่เขาไม่ยอมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พอทำบ้านเสร็จขนข้าวขนของจากบ้าน วันแรกที่ครอบครัวของเนยเข้าไปอยู่วันนั้นแม่ของเนย อาบน้ำเป็นคนสุดท้ายเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปบนบ้าน ตอนนั้นเนยอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงแม่กรีดลั่นบ้าน และก็ล้มตึงลงไปเลย เนยกับพี่ชายก็วิ่งออกมาดูตอนนั้น แม่เล่าไปร้องไห้ไป ก็ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยก็ให้แม่สงบสติอารมณ์ลงก่อน พอแม่เริ่มตั้งสติได้ แม่ก็เล่าให้ฟังว่าจังหวะที่แม่เดินขึ้นมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้าย แม่เห็นศพคนแขวนคอตายสามศพที่คานบ้านเป็นพ่อแม่ลูก แต่พ่อของเนก็ไม่เชื่อว่าจะมีถึงจะเชื่อว่ามีก็จะให้ทำไงได้บ้านก็บ้านตัวเอง กู้เงินมาทำบ้านก็หลายล้านก็ต้องทนอยู่ต่อไป ทุกคืนตอนนอนก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้าน และก็ได้ยินเสียงแม่บอกว่าอย่าวิ่งรบกวนเขาลูก ทุกคนก็เกิดความกลัวพอหกโมงเย็นนี่ต้องขึ้นบ้านกันแล้ว และก็ต้องเอากระโถนเข้ามาในห้องด้วยปวดปวดฉี่ตอนกลางคืน จนมีวันหนึ่งหลังจากที่อยู่ได้เดือนกว่าในดันลืมเอากระโถนขึ้นมา กลางดึกคืนนั้นในก็ปวดฉี่ขึ้นมาเลยเรียกพี่ชาย พี่สะใภ้และแม่ไปเข้าห้องน้ำกันตอนที่เดินออกมาไม่มีอะไร แต่ตอนกำลังจะเดินขึ้นบันทั้งสี่คนทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเห็นพ่อแม่ลูกสาม คน ห้อยอยู่บนคานบ้านตกแต่งแต่งทุกคนก็เครียดกันวิ่งลงมากัน แต่ก็เหมือนเดิม พ่อของเนก็ยังไม่เชื่อ ว่ามีเพราะพ่อก็ไม่เคยเจอตั้งแต่วันนั้นมาชั้นสองก็ไม่มีใครกล้าอยู่แล้ว ลงมาอยู่ชั้นล่างกันหมดแม้แต่กระทั่งตอนกลางวัน ก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ข้างบนบ้างแม่ดูลูกบ้าง ผัวมีทะเลาะกันบ้างจนทุกคนในบ้านหลอนกันไปหมดแล้ว จนมีวันหนึ่งเนก็ได้ฟังเรื่องที่คุณพลอยโทรมาเล่ากับทางรายการ หนึ่ง ปกติคุณพลอยจะเป็นคนที่มีเซนส์ และสามารถช่วยแก้กรรมให้คนอื่นได้เนก็มาเล่าเรื่องนี้ให้คุณพลอยฟัง ด้วยความที่คุณพลอยมีเซนส์ก็พอจะรู้ว่าจะต้องให้ช่วยแบบไหน เนก็ให้บ้านเลขที่กับคุณพลอยมาคุณพลอยก็บอกกับเนไปว่า เขาไม่ต้องการให้ใครอยู่ชั้นบนและก็ต้องการให้สร้างศาลให้เขา เนก็บอกว่าหนูจะสร้างศาลได้ยังไงหนูเป็นคาทอลิก คุณพลอยก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกลูก เพื่อความสบายใจหนูสร้างไปเถอะเนก็ถามอีกว่า แล้วมันจะมีศาลอยู่บนบ้านคนได้หรอคะ คุณพลอยก็บอกกับเนว่าเคยได้ยินศาลในห้องน้ำหญิงในมหาลัยแห่งหนึ่งไหม เขายังสร้างได้เลยเนก็ถามคุณพลอยว่าที่พลอยมาทำให้หนูได้ไหม คุณพลอยก็รับปากไปว่าจะไปทำให้ และก็บอกให้เนไปหาซื้อศาลไม้ที่เหมือนกับศาลตายายไว้ แล้วเดี๋ยวคุณพลอยจะไปทำพิธีให้คุณพลอยก็บอกอีกว่า แต่เนต้องเปิดใจนะหนูต้องไปนิมนต์พระมา เพราะพี่จะให้ทำให้โดยพลการไม่ได้ ไม่ว่างานพิธีใดๆ ก็ตาม ก็ต้องมีพระเนก็บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับแม่ก่อน ส่วนพ่อเสียไปเมื่อต้นปีคงไม่มีปัญหาแน่ สุดท้าย พี่ชายของเนก็ไปสืบทราบประวัติมาได้ความว่า เมื่อก่อนครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีฐานะดี แล้วตอนหลังผู้ชายไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็เลยทะเลาะกัน ทีนี้ฝ่ายผู้หญิงก็ประชดโดยการไปมีผู้ชายคนใหม่ จนวันหนึ่ง ผัวก็ฆ่าเมียกับลูกแล้วเอาศพไปแขวนอยู่บนคานนั่น แล้วพ่อก็ผูกคอตายหนีความผิดหลังจากที่สามคนนี้ตาย ญาติญาติที่บ้านก็อยู่กันไม่ได้เลยต้องรื้อบ้านหลังนั้น นำไปถวายวัดพอเอามาสร้างเป็นกุฏิพระก็อยู่ไม่ได้ ต้องรื้อกุฏิทิ้งเหมือนกันพอดีกับที่พ่อของเนมาขอต่อ ทั้งๆที่รู้ประวัติของไม้อยู่แล้วแต่ก็ไม่กลัว แต่จนแล้วจนรอดพอมาอยู่ด้วยกันก็อยู่กันไม่ได้ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ